ความสุขไม่ใช่การได้ทุกอย่างที่ต้องการ แต่เป็นการยินดีกับทุกอย่างที่เรามี ถ้าคุณเปิดตู้เย็นมา มีของกิน มีบ้านคุ้มกะลาหัว หลังคาไม่รั่ว มีเตียงให้นอน คุณรวยกว่า 75% ของคนทั้งโลกแล้ว ถ้าคุณเปิดกระเป๋าตังค์แล้วมีเงิน แม้จะเป็นเศษเงิน จะไปที่ไหนก็ได้ไป คุณอยู่ใน 18% ของคนรวยทั้งโลก ถ้าคุณยังหายใจอยู่ แข็งแรง ไม่เจ็บไม่ไข้ คุณโชคดีกว่าคนนับล้าน ที่กำลังจะตายในอาทิตย์นี้ หรือในวันนี้ ถ้าคุณกำลังได้ฟังข้อความนี้ อย่างเข้าใจ คุณโชคดีกว่าคนนับล้าน ที่มองไม่เห็น อ่านไม่ออก และมีสมองพิการ มีเงินมากแค่ไหน พอตายไปก็กลายเป็นเศษกระดาษ มีชื่อเสียงแค่ไหน พอตายไปผู้คนก็หลงลืม สุขภาพต่างหากที่เป็นต้นทุนของชีวิต สุขภาพดีจึงมีอนาคต ไม่ว่างานจะเหนื่อยหรือหนักแค่ไหน อย่าลืมใส่ใจสุขภาพ ทำตัวให้มีคุณค่ากับเวลาที่เหลืออยู่ อดทนสู้กับโชคชะตา อย่าท้อถอย หัดเดินหน้า ไม่ใช่มัวแต่รอคอย จะดีมากหรือน้อย ก็ขึ้นอยู่กับตัวเราเอง